เฉลยสาเหตุคอนเสิร์ต BLACKPINK ไม่ได้จัดที่ราชมังคลา ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์กันตาแตกเมื่อล่าสุด มีรายงานว่า Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด งานประกาศรางวัลทางดนตรี K-POP กำลังจะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ณ สนามกีฬาแห่งชาติ ราชมังคลากีฬาสถาน กรุงเทพมหานครประเทศไทย สำหรับงานนี้นับเป็นครั้งที่ สี่ ที่จัดขึ้นในต่างประเทศ หลังจากที่เคยจัดมาแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งที่ ยี่สิบหก ประเทศมาเลเซียครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด และประเทศจีนในครั้งที่ ยี่สิบเก้า หลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการแฟนๆ ต่างพร้อมใจกันติด แฮชแท็ก จี ดี เอ in บี เค เค กันสนั่นโลกออนไลน์ และยังทำเอาแฟนๆ คาดเดาว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่คอนเสิร์ตของ BLACKPINK ต้องไปจัดที่สนามกีฬาแห่งชาติในวันที่ เจ็ดแปด มกราคม เรียกได้ว่างานนี้ช้างชนช้าง แฟนๆ K-POP จะไปรวมตัวกันนั้นขนาดแน่นอน ส่วนศิลปินที่จะมาร่วมงาน จี ดี เอ in บี เค เค จะมีใครบ้างก็ต้องรอติดตามรายละเอียดกันต่อไป